ต่อเนื่องมาดูอีกหนึ่งบริษัทที่มีการรายงานตัวเลขผลการดำเนินงานงวดไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนั่นคือ Bangkok Chain Hospital หรือ BCH
ครับนะฮะก็งบไตรมาสแรกออกมานะครับเอาเริ่มตั้งแต่รายได้ก่อนนะครับก็มีการเติบโตนะครับประมาณ 6.3% นะครับรายได้รวมไตรมาสแรกอยู่ที่ 2,865 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรกของปีที่แล้วที่ทำได้ 2,696 ล้านบาทนะครับขณะเดียวกันฮะในเชิงของค่าใช้จ่ายก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันฮะแต่น้อยกว่านะครับเพราะว่า ตัวค่าใช้จ่ายในร่วมของไตรมาสแรกนะครับอยู่ที่ 2,419 ล้านบาทในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรกของปีที่แล้วที่มีค่าใช้จ่าย 2,333 ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 3.7% นะครับความแตกต่างก็คือว่ารายได้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 6.3% แต่ค่าใช้จ่ายปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.7% ก็เป็นที่มาของกำไรจากการดำเนินงานนะครับก็เพิ่มขึ้นถึง 23% นะครับจากตัวเลขเดิมนะครับ362 ล้านบาทมาเป็น 440 ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าเติบโตประมาณ 23% อย่างที่ว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายคือกำไรสุทธินะครับ ปรากฏว่ากำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 318 ล้านบาทนะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 25.6% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ยที่มีกำไรสุทธินะครับ 254 ล้านบาทนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีพัฒนาการนะครับในเชิงของกำไรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เรียกว่า รายได้รวมนะฮะเติบโต 6.3% แต่ว่ากำไรเนี่ยเติบโต 25% กว่าๆนะก็เป็นที่มาของอัตรากำไรสุทธินะครับไตรมาสแรก 11.1% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ยฮะ 9.4% นั่นเองนะครับ
ที่มองอีกมิติหนึ่งนะครับในแง่ของผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าผู้ป่วยในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาของ BCH ก็ดูเหมือนจะปรับลดลงมาเล็กน้อยนะแต่ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากนะฮะ
อืม ครับอืม
ยอดจากผู้ป่วยในเนี่ยลดลงประมาณสัก 1% กว่าๆ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือยอดจากผู้ป่วยนอก
อือฮึ
เพิ่มขึ้นถึง 13% กว่าๆ
ครับ
ตรงนี้เองมันก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทด้วยนะฮะที่มีการขยาย ในส่วนของโควต้าผู้ประกันตน
อืม
นะฮะแล้วก็มีการเปิดคลินิกเฉพาะทาง
ครับ
นะฮะเช่นคลินิกโรคหัวใจ นะที่โรงพยาบาลสาขาในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ใช่ ครับ
แล้วก็มีคลินิกเฉพาะทางที่อื่นๆมันก็เป็นการดึงดูด
อือฮึ
ให้มีผู้ไปใช้บริการทางการแพทย์แบบเฉพาะทางเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีผู้ประกันตนที่ไปใช้บริการทางการแพทย์มากขึ้นก็เลยทำให้รายได้จากผู้ป่วยนอกตรงนี้มันมีการขยายตัวขึ้นมา
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประกอบการของ BCH นะครับในเชิงของราคาหุ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีการย่อตัวลงไปแล้วก็มีการปรับขึ้นมาเก็งกับเรื่องของผลประกอบการอยู่ รอบหนึ่งนะฮะแต่เพียงแต่ว่าในช่วงที่งบออกมานี่ก็อาจจะมีการลักษณะของการถูกขายทำกำไรระยะสั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของ Sell on Fact อยู่นะครับแต่ก็ตามนะครับพอหลังจากงบออกมาแล้วนะครับก็มีในแง่ของนักวิเคราะห์ต่างๆก็มีการกำหนดในแง่ของคำแนะนำนะครับในหุ้นของ BCH นะครับอย่างกรณี บริษัทหลักทรัพย์ Land and House ครับแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย 24 บาท บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับแนะนำเป็น Trading Buy นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายนะครับอันนี้ 22 บาท 80 สตางค์แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ Trinity อันนี้แนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 23 บาท 20 สตางค์ด้วยกันนะครับ
นี่ก็เป็น3โบรกเกอร์นะฮะที่
ครับ
ได้มีการออกมาประเมิน ตัวประมาณการแล้วก็ราคาเหมาะสมหลังจากที่มีการรายงาน ผลประกอบการในงวดไตรมาส 1ออกมาแล้วนะฮะ Land and House 24 บาท
ครับ อือหือ
กรุงศรี 22.80 Trinity 23 บาท
ครับ
20 สตางค์
นะฮะก็ถือว่าพอมี upside นะในเชิงของการ ถ้ามองจากราคาเป้าหมายณขณะนี้นั่นเองนะครับ